สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมแบงค์กับช่อง Bankza Channel เป้งหัวใจไปแล้วครับผมวันนี้นะครับเป็นคอนเทนต์ที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผ่านหูผ่านตามาใน Twitter นะครับแต่ผมต้องบอกว่าผมไม่ได้แคปข้อความนั้นไว้ ผมไม่ได้แคปโพสต์นั้นไว้ นั่นก็คือมีเพื่อนคนหนึ่งใน Twitter นะครับคืออารมณ์แบบว่าโพสต์ถามคนใน Twitter ว่าน้ำหอมสองกลิ่นเนี้ยอันไหนยั่วๆบดๆมากกว่ากัน ผมควรจะซื้อตัวไหนมากกว่ากันชอบตัวไหนมากกว่ากันประมาณนี้นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วบอกเลยนะว่าน้ำหอมสองตัวนี้ผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเอามาเทียบกันได้เหรอวะ คือคุณเข้าใจไหมครับว่าถ้าสมมติว่าคุณมาบอกว่าเฮ้ยเอา Yves Saint Laurent Y EDP กับ Dior Sauvage อ่ะใช้อันไหนไปเที่ยวดี อันนี้ผมจะมีความรู้สึกว่าเออมันเป็นน้ำหอมสายเที่ยวเหมือนกัน มันพอที่จะเปรียบเทียบกันได้ แต่สำหรับน้ำหอมสองตัวนี้ผมมีความรู้สึกว่า ถ้าให้ผมมาเลือกที่จะเลือกสักอันใดสักอันหนึ่งอ่ะผมจะรู้สึกว่าสองอันเนี้ยไม่ควรเอามาใส่กันด้วยซ้ำไม่ควรจะเป็นตัวเลือกของกันและกัน ควรจะแบบว่า ชอบมันไหนก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ควรมางงกับสองอันนี้เข้าใจไหมเออนั่นแหละนั่นแหละ แต่สองตัวที่ว่านั่นก็คือนี่ครับที่เขาอยากให้เราเปรียบเทียบกันว่าซื้อตัวไหนดีอันไหนยั่วกว่ากันนั่นก็คือ Dolce Gabbana The One Eau de Parfum นะครับผมแล้วก็ MFK Baccarat Rouge ห้าสี่ศูนย์ ซึ่งหลายคนฟังไปถึงตรงนี้แล้วก็คงรู้สึกว่าเออว่ะมันเอาสองอันนี้มาเทียบกันได้ไงนะครับผมอ่ะ แต่ในเมื่อมันมีคอนเทนต์แบบนี้ มันมีคนอยากจะรู้ว่าอันไหนเหมาะสมมากกว่ากัน วันนี้ผมก็ได้เอาสองตัวนี้มาเทียบกันจะให้แล้วกันนะครับว่ามันเป็นประมาณไหนแล้วคุณเหมาะกับตัวไหนมากกว่ากัน แล้วถ้าจะให้ผมเลือกระหว่างสองตัวนี้ว่าตัวไหนมีความยั่ว มีความบด ตัวไหนผมอยากจะใช้มากกว่า ซึ่งเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผม คลิปนี้จะเป็นคำตอบครับผม โอเค เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกที่เราพูดถึงมันตลอดและบ่อยมากๆครับ ตัวนั้นก็คือ MFK Baccarat Rouge ห้าสี่ศูนย์ ครับ ตัวนี้เป็นของ Maison Francis Kurkdjian นะครับผม ซึ่งน้ำหอมของแบรนด์นี้เป็นน้ำหอมที่ค่อนข้างที่จะราคาสูงนิดนึง พูดง่ายๆก็คือมันออกแนวแบบเป็น niche แต่ตอนนี้กลายเป็น niche ที่จับต้องได้แล้วนะครับ ซึ่งในโทนของ MFK Baccarat Rouge ห้าสี่ศูนย์ เนี่ย มันจะเป็นออกแนว Woody Amber นะครับผม แล้วก็มีความ Warm Spicy เนาะ เรามารู้จักโน้ตครับ Top note เป็นกลิ่นของ Saffron กับ Jasmine Middle note เป็นกลิ่นของ Amberwood กับ Ambergris ส่วน Base note เป็นกลิ่นของ Fir Resin กับ Cedar ครับผม ตัวเนี้ยบางทีอะผมพูดตามตรงนะ ผมแทบจะไม่ต้องมารีวิวแล้วทุกคนได้ชมกันเลยเพราะว่าผมหยิบมันขึ้นมาพูดบ่อยมาก เพราะมีน้ำหอมหลายตัวที่พยายามที่เป็นตัวนี้ทั้งแบบตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามทีนะครับผมหนึ่ง สอง สามแขนทางด้านซ้ายของผมครับปึ๊บ MFK MFK ทุกคนกลิ่นที่ทุกคนจะต้องรู้เลยเพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่อยู่ในเชิงผีหลอกทุกคน
What?
ก็คือบางทีคุณฉีดไปคุณอาจจะได้กลิ่นหรือไม่ได้กลิ่นก็ได้สำหรับตัวคนที่ฉีดนะครับ แต่คนรอบข้างเราทุกคนจะยังคงได้กลิ่นนี้อยู่ เป็นกลิ่นที่มีความหอมหอมเป็นกลิ่นที่มีความหวานหวานเขาบอกว่ามันเป็นกลิ่นแห่งความ fruity note ใช่ไหมในกลิ่นเมื่อกี้เนี้ย ผมไม่รู้สึกถึงความเป็นไม้หนักขนาดนั้นในตัวมัน แต่มันจะออกไปในเชิงที่แบบว่าเป็นน้ำตาลครับ เป็นน้ำตาลไหม้เป็นน้ำตาลแดงที่ถูกเคี่ยวจนไหม้แล้วก็กลิ่นลอยขึ้นมา ถามว่ามันมีความเป็น cotton candy ไหม มันก็มีความรู้สึก หวานหวานเป็นน้ำตาลนั่นแหละคุณ และเป็นกลิ่นน้ำตาลที่แบบว่าบ่มมากำลังดีอะไหม้กำลังดีอะแล้วโชยกลิ่นขึ้นมาทำให้ MFK Baccarat Rouge ห้าสี่ศูนย์ เป็นกลิ่นที่มีความแบบ หวานแต่หรูหรา ดูแพง ดูมีราคา และเป็นกลิ่นที่ถ้าคุณจับฉลากฉีดมันได้ในอากาศที่เย็นๆนะครับผมอุณหภูมิในร่างกายของคุณอะไม่ได้ร้อนเกินไปอะกลิ่นเขาจะเป็นแบบที่ผมบอก เป็นกลิ่นที่มีความหวานๆมีความสายไหม มีความแบบได้กลิ่นเหมือนน้ำตาลไหม้นะครับผมความไม้ของเขามีไหมมีครับ แต่มันไม่ใช่ไม้อูดไม่ใช่ไม้กฤษณานะ เป็นไม้ที่มีความแบบ ไม้ที่ตีมากับกลิ่นหวานๆเป็นกลิ่นของน้ำตาลไหม้ที่มีความหวาน แล้วก็มีกลิ่นไม้เจืออยู่บางๆ ประมาณนี้นะครับกลิ่นของมันจะอยู่อย่างนี้ แต่ถ้าสมมติว่าคุณฉีดในช่วงเวลาที่แบบร้อนเกินไปหรืออุณหภูมิร่างกายของคุณอ่ะ มันแบบ heat มันสูงอ่ะ มันไม่ใช่ช่วงที่แบบชิลๆไม่ใช่ช่วงที่เราเย็นๆอ่ะ กลิ่นบางทีอ่ะเขาจะมีความคล้ายๆกับกลิ่นของถุงมือยางนะครับผมถุงมือยางทางการแพทย์ประมาณนั้น หรือให้คุณจินตนาการนะคุณไปซื้อของแล้วต้องเดินผ่านที่มียางเยอะๆ ที่มีถุงพลาสติกประมาณนั้นครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกครั้ง ซึ่งบนตัวผมอ่ะถ้าอากาศเย็นๆอ่ะผมชอบฉีดเพราะว่า ผมชอบกลิ่นที่มันเป็นน้ำตาลไหม้ของมันนะครับ หอมดีกลิ่นมีความหรูหรากลิ่นมีความดูแพงกลิ่นมีความดูดีใช้งาน ผมว่าถ้าใครชอบก็คือชอบ ถ้าใครไม่ชอบก็คือไม่ชอบไปเลยอ่ะเออถ้าคุณจับฉลากได้ตอนที่มันเป็นกลิ่นแบบเหมือนกับถุงมือยางพลาสติกอ่ะคุณอาจจะเกลียดมันก็ได้นะครับผม และตัวต่อไปที่จะเอามาพูดถึงนะครับ นั่นก็คือ Dolce and Gabbana The One Eau de Parfum นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่ามันเป็นกลิ่นที่มีความ warm spicy amber tobacco นะครับ Top note เป็นกลิ่นของ grapefruit coriander basil middle note เป็นกลิ่นของ ginger cardamom orange blossom base note เป็นกลิ่นของ amber tobacco แล้วก็ cedar ครับผมสำหรับ Dolce and Gabbana The One Eau de Parfum นะครับหนึ่งสองสาม ทุกคน กลิ่นเปิดมาของ Dolce and Gabbana The One นะครับ เขาจะเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกของความเป็น citrus เป็น citrus ที่ออกมาในแนวแบบมีความเป็น มันเป็น citrus ที่มีความเผ็ดเล็กๆทุกคน เป็นน้ำหอมที่มีความ citrus เป็นน้ำหอมที่มีความไม้ไม้ขึ้นมา และมีความเผ็ดคั่วอยู่ แต่ความเผ็ดมันไม่ใช่เผ็ดแบบซูซ่านะ มันเป็นเผ็ดแบบ เผ็ดแบบซ่าๆ คุณดมแล้วคุณจะรู้สึกถึงความซ่า แต่ก็มีความติดหวาน ความเหมือนกันของ
Uh-oh.
MFK Baccarat Rouge ห้าสี่ศูนย์ กับอ่า The One ถ้าให้ผมขุดจริงๆอ่ะ คือมันเป็นน้ำหอมที่มีความติดหวานนะคู่ทุกคน แต่ถ้าถามว่ามันเป็นโทนเหมือนกันเลยไหม ผมว่ามันไม่เหมือนกันนะครับ MFK อ่ะ ผมรู้สึกว่ากลิ่นเขามีความลอยมากกว่า มีความฟุ้งมากกว่า มีความกระจายมากกว่า ถามว่า The One มีความฟุ้งมีความกระจายไหม มีความกระจายอยู่เหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีความรู้สึกถึงความเป็นน้ำหอมของผู้ชายมากกว่า ดังนั้นอ่ะกลิ่นของสองตัวนี้เปิดมาติดหวานเหมือนกันทั้งคู่นะครับ แต่ว่า ตัว The One อ่ะมันจะมีความแซ่ซ่ามากกว่า มันจะมีความแบบเป็นกลิ่นเหมือนของประทินผิวผู้ชาย ผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชายมากกว่า MFK ครับ แล้วพอมันอยู่บนร่างกายไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ Dolce Gabbana The One ผมขอพูดถึง Dolce เป็นหลักก็แล้วกัน พอถึงช่วงกลางๆนะครับผมกลิ่น tobacco จะเริ่มขึ้นมาให้เราได้กลิ่น ซึ่งมันเป็นกลิ่นที่มีความเหมือนใบยาสูบเป็นกลิ่นที่รู้สึกว่าถ้าคุณใช้ไปเที่ยวกลางคืนแล้วคุณสูบบุหรี่ด้วย หรือคุณมีการแบบอยู่ใกล้คนที่สูบบุหรี่ หรือสถานที่ที่นั้นน่ะ มีคนสูบบุหรี่ด้วยอ่ะ น้ำหอมกลิ่นเนี้ยจะทำให้คุณมีความเซ็กซี่มากขึ้น แต่สำหรับ MFK Baccarat Rouge ห้าสี่ศูนย์ นะครับผม มันเป็นกลิ่นที่มีความทางการและมีความมีเสน่ห์แบบแปลกๆทุกคน
What?
เป็นเสน่ห์ที่แบบว่ามันบอกไม่ถูกอ่ะมันเป็นเหมือนกับน้ำหอมของคนสวย เป็นน้ำหอมของคนหล่ออะไรเงี้ย แต่สำหรับ Dolce Gabbana The One อ่ะ มันเป็นน้ำหอมของผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ที่มีความเซ็กซี่แล้วก็มั่นใจในตัวเอง สองคนนี้เซ็กซี่และมั่นใจเหมือนกัน แต่ MFK มีความหรูหรามากกว่า แต่สำหรับ Dolce Gabbana The One นะครับ ผมว่ามันเป็นน้ำหอมสำหรับสายเที่ยวมากกว่า ดังนั้นถ้าคุณจะเอาไปเที่ยวกลางคืนดึงดื้อดึงดื้อดูจากราคานะครับ เอาจากราคาและกลิ่นก่อนนะ ผมว่า Dolce Gabbana The One Eau de Parfum เนี่ย ใช้ไปเที่ยวกลางคืนได้เหมาะสมกว่า MFK Baccarat Rouge ห้าสี่ศูนย์ ครับผม อันนี้พูดในเชิงผับที่คุณต้องการให้คนหันมาสนใจคุณมากๆ เพราะมันมีความเผ็ดมีความซู่ซ่าใช่ไหม แต่ทั้งนี้ถ้าคุณจะไปงานเหมือนกัน แต่มีความทางการหรูหราแต่งตัวแบบใส่สูทอะไรอย่างเงี้ย ผมมีความรู้สึกว่า MFK Baccarat Rouge ห้าสี่ศูนย์ อ่ะน่าจะเหมาะสมกับคุณมากกว่าครับ
Uh-oh.
ดังนั้นงานเที่ยวกลางคืนเนี่ย ถ้าเป็นเที่ยวดึกหรือตามผับ The One นะครับผม แต่ถ้าไปเที่ยวกลางคืนที่มีความหรูหรานิดนึง ค่อนข้างที่เจอผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ MFK Baccarat Rouge ห้าสี่ศูนย์ จะตอบโจทย์มากกว่าครับผม และผมจะบอกว่าถ้าคุณชอบแนว citrus แต่แรกอ่ะ คุณจะชอบ The One มากกว่านะ เพราะว่า MFK อ่ะ อย่างที่บอกไปครับ มันมันจะไม่ได้ชูความเป็น citrus ออกมา แต่ Dolce Gabbana The One นะครับผมเขาจะชูความเป็น citrus ออกมาตั้งแต่แรกให้คุณได้กลิ่นนะ ก่อนที่คุณจะไปถึงจุดที่เขากลายเป็นกลิ่นเหมือนกับ tobacco ครับ มันก็นานเหมือนกัน ซึ่งกลิ่นช่วงท้ายๆของ Dolce Gabbana The One นะครับ เขาจะเป็นกลิ่นที่มีความเป็นไม้ไม้เป็นกลิ่นที่มีความ amber พ่วงมากับกลิ่นของ tobacco ครับ ซึ่งความไม้ของมันก็จะทำให้กลิ่นของเขาค่อนข้างที่จะออกแนวเป็นแป้งๆนิดนึงติดผิวเราเป็นแป้งๆมัดๆประมาณนี้ครับผม แต่ MFK อ่ะกลิ่นเขาอยู่ยังไงเขาค่อนข้างที่จะอยู่อย่างนั้นนะครับผม แล้วเป็นกลิ่นที่ ตอนแรกว่าเหมือนจะหวานแล้วอยู่ไปอยู่มายิ่งหวานยิ่งหอมยิ่งกลมกล่อมยิ่งบ่มยิ่งอยู่ยิ่งดีบนผิว แต่ว่าข้อเสียของ MFK ก็คือคุณอาจจะไม่ได้กลิ่นของมันนั่นเอง แต่สำหรับ Dolce Gabbana The One นะครับผมอ่ะคุณได้กลิ่นมัน แต่ผมจะบอกว่า สิ่งที่ถ้าให้ผมเลือกสองอันเนี้ยผมเลือกตัวไหน ผมพูดตรงนี้เลยนะครับว่าผมจะขอเลือก MFK Baccarat Rouge ห้าสี่ศูนย์ ครับนั่นทุกคนทุกคนกำลังตาเขียวแล้วบอกว่าเฮ้ยมึงเลือกของแพงกว่า คือไม่ใช่เลยนะทุกคนถามว่า Dolce Gabbana The One เนี่ยหอมไหมผมพูดเลยนะครับว่า หอมเป็นกลิ่นที่ดูดีมากเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่า ผมใช้แล้วผมมีความรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมมันหอมจังวะทำไมมันดีจังวะทำไมรู้สึกว่าเจอกลิ่นนี้ช้าไปในความรู้สึกของผมอะผมชอบมันนะ แต่ว่า พอมันอยู่บนร่างกายครับ การฉายภาพของเขาอะตอนแรกอะมันจะทำให้เรารู้สึกว่ากลิ่นมันต้องทนแน่นอนกลิ่นมันต้องทนแน่นอนเพราะว่าฉีดมาตอนแรกอะมันเป็นมวลรอบตัวให้ได้กลิ่นนะครับผมต่างจาก
Uh-oh.
MFK บางทีหายไปบางทีหลบมุมบางทีแบบไม่ได้กลิ่นแต่ทุกคนน่ะจะหลดถึงตอนเย็นน่ะทุกคนก็ยังได้กลิ่นเราอยู่ ตอนเย็นไปออกกำลังกายมันก็ยังโชว์ให้เราได้กลิ่นอยู่ แต่ Dolce Gabbana The One นะครับเป็นกลิ่นที่ กลิ่นจางไวมากจนผมตกใจอ่ะจนผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมตอนแรกอ่ะคิดว่ากลิ่นมันจะอยู่นานกว่านี้วะมันมีความแน่นมีความตึบแต่พอมันอยู่ไปเรื่อยๆทุกคนกลิ่นมันหายแล้วก็คือแบบหายเลยอ่ะกลายเป็น skin scent ที่มีความติดผิวและบางทีอ่ะผมรู้สึกว่า อยู่บนร่างกายผมนะครับ Dolce Gabbana The One อ่ะสามชั่วโมงผมให้เต็มที่อยู่บนเสื้อผ้าก็คือแบบ คือเนี่ยเป็นเสื้อยีนนะทุกคนปกติเสื้อยีนอ่ะเป็นเสื้อที่ถ้าคุณฉีดน้ำหอมลงไปอ่ะเขาค่อนข้างที่ติดอยู่บนเสื้อ แต่ผมจะบอกว่า Dolce Gabbana The One อ่ะผมฉีดไปช่วงประมาณสี่โมงเย็นนะครับและตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับผมสี่โมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มครึ่งคือ Dolce Gabbana The One บนเสื้อผ้าผมอ่ะไม่ได้กลิ่นแล้วหายไปแล้วนะครับผมและตอนนี้ พอมันอยู่อย่างเงี้ยอีกสองกลิ่นเนี้ยผมพูดตามตรงนะ พอมันอยู่อย่างเงี้ย สักระยะทิ้งระยะแล้วอะตอนนี้กลิ่น Dolce Gabbana ต้องอย่างเงี้ยถึงจะเริ่มรู้สึกได้กลิ่นนะครับถ้าอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยได้กลิ่นแล้วแต่ MFK อ่ะตีเป็นมวลคุณสังเกตนะครับว่า MFK ผมฉีดทางด้านซ้ายแต่ตอนนี้กลิ่นเขาตีวงแบบเนี้ย เข้าใจไหมมันเป็นน้ำหอมที่มีความตีวงรอบฉีดตรงแขนด้านเดียวแต่มันสามารถทำให้เราได้กลิ่นโดยรอบแต่ Dolce Gabbana The One นะครับ ต้องพยายามขุดต้องสะบัดมือถึงจะได้กลิ่นนะครับนี่คือความแตกต่างของน้ำหอมสองกลิ่นนี้ดังนั้นถ้าให้ผมเลือกจริงๆผมขอเลือก MFK Baccarat Rouge ห้าสี่ศูนย์ สำหรับเคสนี้แต่ถ้าคุณเป็นสายเที่ยวสายดึงดื้อสายเที่ยวเที่ยวกลางคืนอ่ะคุณอาจจะต้องเลือก Dolce Gabbana The One ก็ได้เพราะว่ามีความเซ็กซี่มันมีความดูดีมันมีความดูเป็นผู้ชายที่มีความแบบว่าเร่าร้อนถ้าคุณเป็นคนที่แบบว่าเป็นสายแบบเที่ยวจริงๆแล้วต้องสูบบุหรี่อะ Dolce Gabbana The One De Parfum นะครับผมตอบโจทย์คุณมากกว่าครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด subscribe ช่องผมเป็นกำลังใจให้กันและอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้กันด้วยเราจะได้กลับมาเจอกันวันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ